สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มาชวนทำเมนูขนมบราวนี่ชาเขียวนะคะ สูตรแล้วก็วิธีทำเทคนิคต่างๆ ก็เป็นของคุณเกตจากกลุ่มเบเกอรี่พอเพียงค่ะ ส่วนตัวก็เอามาดัดแปลงวัตถุดิบเล็กน้อยตามที่ตัวเองมีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็มาละลายช็อกโกแลตกับเนยกันก่อนนะคะ ก็ใช้เป็น white chocolate compound ของทิวลิปค่ะจำนวน 90 กรัม แล้วก็ตามด้วยเนยเค็มจำนวน 70 กรัมค่ะ ในคลิปเราก็ใช้เป็นเนยของยี่ห้อ อลาวรี่ compound นะคะ ก็ตุ๋นจนเนยแล้วก็ช็อกโกแลตละลายเข้ากันดีค่ะ วิธีการตุ๋นคือเราจะวางชามลงบนหม้อน้ำร้อนแบบนี้นะคะ น้ำในหม้อต้องไม่เดือดนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วไขมันเขาจะแตกตัวเป็นเม็ดๆๆๆค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตกับเนยเขาก็จะไม่เนียนนะคะ นี่ค่ะได้แล้วเราก็เอาลงมาคนเพื่อคลายความร้อนออกสักเล็กน้อยค่ะ จากนี้ก็ตั้งวางพักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาตีไข่กับน้ำตาลกันค่ะ ตามสูตรของคุณเกตก็จะใช้ไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 2 ฟองนะคะ แต่ส่วนตัวไม่มีก็ใช้เป็นไข่แฝดค่ะจำนวน 1 ฟอง ซึ่งน้ำหนักโดยรวมก็อยู่ที่ 80 กรัมค่ะ ก็นำมาผสมกับน้ำตาลนะคะ ตามสูตรของคุณเกตก็จะอยู่ที่ 140 กรัมค่ะ แต่ส่วนตัวปรับลดลงมาเหลือแค่ 120 กรัมนะคะ เราก็จะคนแค่พอเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะนำไปตุ๋นบนน้ำร้อนต่อค่ะ ก็ตุ๋นแค่พอให้น้ำตาลละลายนะคะ ได้แล้วก็นำมาผสมกับช็อกโกแลตที่เราละลายไว้เลยค่ะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ ลักษณะเนื้อที่ได้เขาก็จะมีความข้นหนืดขึ้นเล็กน้อยนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ร่อนแป้งกับผงมัทฉะลงไปเลยค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 110 กรัม แล้วก็ตามด้วยผงมัทฉะจำนวน 15 กรัมค่ะ ในคลิปเราก็ใช้เป็นผงมัทฉะของดอยอ่างขางนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ ค่ะได้แล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้ก็ขนาด 8x8x2 นิ้วนะคะ ก็เทลงไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้พายเกลี่ยให้หน้าเขาเสมอกันค่ะ ตามด้วยใช้ไม้แหลมวนไล่ฟองอากาศอีกทีนึงค่ะ เนื้อขนมของเราจะได้ไม่เป็นโพรงใหญ่ๆนะคะ ได้แล้วก็ตกแต่งหน้าขนมตามชอบเลยค่ะ ในคลิปเราก็ใช้เป็นอัลมอนด์ซีกนะคะ วันนี้ก็จะโรยแค่ครึ่งถาดนะคะ ส่วนอีกครึ่งถาดก็จะให้ดูความฟิล์มของหน้าขนมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักหน้าขนมไว้อย่างน้อย 30 นาทีค่ะ ในช่วงที่รอเราก็มาวอร์มเตาอบไว้ก่อนนะคะ ก็วอร์มที่ 140 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างเป็นเวลาอย่างน้อย 15 นาทีค่ะ และเมื่อพักจนครบเวลาแล้วก็นำขนมเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราก็จะอบที่ไฟ 140 องศาเซลเซียส เป็นเวลาประมาณ 20-25 นาทีนะคะ วันนี้ก็จะอบแบบเนื้อหนึบนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาไม่นานมากค่ะ ส่วนตัวก็ใช้ไปประมาณ 23 นาทีนะคะ ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะนำมาวางพักไว้ให้เย็นนะคะ และเมื่อขนมเย็นตัวลงสนิทแล้วก่อนตัดแนะนำให้นำไปแช่ตู้เย็นไว้อย่างน้อยสัก 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เนื้อขนมของเราเซ็ตตัวได้ดีขึ้นค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เมื่อเราเอาบราวนี่ของเราไปแช่ตู้เย็นนะคะ เนื้อขนมที่ได้เขาก็จะมีความแน่นความหนึบค่ะทำให้ตัดได้ง่ายนะคะ ใครที่ชอบเนื้อหนึบๆนะคะ แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนทานค่ะ ก็จะได้อรรถรสยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะตัดทั้งหมด 16 ชิ้นค่ะ ชิ้นละ5คูณ5เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ เนื้อขนมที่ได้ของเราก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบเนื้อไม่หนึบมากจะเพิ่มผงฟูแล้วก็เพิ่มระยะเวลาในการอบก็ได้นะคะ ค่ะและท้ายคลิปนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณต้นทุนแบบคร่าวๆ โดยไม่รวมค่าแรงค่าแก๊สค่าไฟค่าที่นะคะ 1 ถาดก็จะอยู่ที่ 51 บาท 50 สตางค์ค่ะ โดยตรงนี้เพื่อนๆคนไหนที่จะทำขายนะคะ แนะนำให้ไปคำนวณต้นทุนเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงนะคะ และสุดท้ายถ้าชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ